มีอยู่ไหม
เอาสองอันเลย
ยูมีอยู่ไหมจีตัน เออ มา มา มาก่อน เอออายุไหม มา อ่ะสองคนเต้นให้ดูหน่อยเพลงเกาหลี ซ้ายขวา
ซ้าย
เย้
ว้าว
ยูมิยูไหม
ซ้าย
จึงกะขอบคุณค่ะขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เอาอันนี้
อ้าว เราไหนของน้องอ่ะ
นี่ไงของน้อง
มาให้น้องอันนึง
โอ้ย
เออ
ชง
เออเออเออยายาเข้าให้แล้วยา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 โอ้ ขอบคุณก่อนขอบคุณแม่ยังเออไว้สวยๆ ไม่ อ้าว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 ไม่
กินรองเท้าแน่
เออเออเออเอาละเอาละจีตัน จีตันนี่แล้ว โอ้ตีกลซะด้วยเออเออเออโดนนะ